สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพิจิกและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ ทุกท่านด้วยนะครับ การเงินของชาวราศีพิจิกนะครับ เรามาดูกันใบที่หนึ่ง การเงินของคุณเป็นอย่างไร การเงินของคุณนะ เป็นราชินีไม้ ราชินีไม้บอกว่า มีเงินจากความสามารถของตัวเอง ทำนู่นทำนี่ อยู่ไม่เขาเรียกว่าอะไร มีเงินเข้ามาอยู่ตลอดเวลา เพราะราชินีไม้คือคนที่ไม่หยุดนิ่ง เห็นนั่งเฉยๆ ถือดอกทานตะวันอยู่ คือควบคุมจัดการการเงินได้อย่างลงตัว เพราะว่าด้วยความรู้ความสามารถของราชินีไม้ สามารถบริหารการจัดการการเงินได้อย่างลงตัว เพราะฉะนั้นราศีพิจิกการเงินไม่สะดุด การเงินไม่บกพร่อง ราชินีไม้คือการเงินถือว่า อยู่ในช่วงของการจัดการได้ เอาอยู่ควบคุมอยู่ดูแลได้ นะ ถือว่าการเงินดีนะ ราศีพิจิกเป็นราชินีไม้ ไม่มีเสียหาย แถมมีมาเรื่อยๆ บางคนบางท่านมองว่าราชินีไม้คือเสือนอนกิน ได้เงินจากความขยันขันแข็ง แต่เห็นว่าราชินีไม้นั่งอยู่นั่นน่ะ คือการวางโครงข่ายงานไว้เรียบร้อยแล้ว เพียงแค่เข้าไปดูแลนิดๆหน่อยๆ ทุกอย่างมันเป็นระบบระเบียบแบบแผน ก็เลยไม่ได้เหนื่อยมาก เพราะฉะนั้นราศีพิจิก ไพ่ที่ขึ้นราชินีไม้คือ คุณก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากก็นั่งเฉยๆรอรับดอกเบี้ย นั่งเฉยๆก็เดี๋ยวก็มีคนเอาเงินมาให้ บางคนบางท่านเนี่ยที่ได้ราชินีไม้ในราศีพิจิกนะ ผมเคยเจออยู่ท่านหนึ่งทำบ้านเช่า ถึงเวลาทุกเดือนก็จะมีเงินโอนเข้าบัญชีแล้ว อยู่บ้านสบายๆชมนกชมไม้ไป ถึงเวลาสิ้นเดือนก่อนสิ้นเดือนก็จะมีเงินไหลเข้าบัญชี ยิ่งมีบ้านเช่าเยอะเงินก็เยอะ เดือนเดือนหนึ่งก็ เป็น หลักแสน บางคนบางท่านได้ราชินีไม้เหมือนกันแต่เป็นเกษตรกร เกษตรกรรูปแบบไหนล่ะ มีที่ให้คนอื่นเขาเช่า ทำอะไรล่ะ ทำปลูกกล้วย ทุกวัน จะมีคนมาตัดใบตองเอาไปขาย ในแต่ละเดือนจะมีคนมาตัดต้นกล้วยนำไปแปรรูปต่างๆเพราะฉะนั้นที่ที่เขามีอยู่เขาแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย เอาอยากได้ใบตองเท่าไหร่ก็เข้าไปตัดตัดเสร็จก็เอาเงินมาให้เขาเขาก็แค่ดูแลความเรียบร้อยเพราะฉะนั้นราชินีไม้คนนี้ก็ไม่ได้เหนื่อยยากลำบากอะไร ของเดิมมีอยู่แล้วทำไว้เรียบร้อยแล้ว นะ งงไหมไม่งงนะราชินีไม้ โอเคถ้าเป็นคนออฟฟิศก็อยู่ในขั้นของ เจ้าของบริษัท เข้าบ้างไม่เข้าบ้างปล่อยมือได้มีคน คอยดูแลคนคอยจัดการเรื่องเงินเงินทองทองให้ แค่ดูภาพรวมคอยเซ็นสัญญาคอยเซ็นหนังสืออย่างนั้นแหละแค่นั้นเองไม่ได้อะไรมาก มีเขาเรียกว่ามีขุนศึกมีอัศวินมีขุนนางคอยทำงานแทนนี่คือราชินีไม้ โอเคไหมราศีพิจิกจะเป็นอย่างนี้นะดวง แต่ถ้าใครยังไม่เป็นแบบนี้ ก็ต้องวางแผนการจัดการอนาคตเราเริ่มสร้างได้ นะเรามาดูต่อราศีพิจิกการเงินดีมากและนิ่งและเสถียรและสถานการณ์การเงินล่ะ ราศีพิจิกคุณต้องพบเจอกับสถานการณ์ใด ดีหรือไม่ดี สถานการณ์การเงินเป็น อัศวินถ้วย อัศวินถ้วยคืออะไร ก็มีเงินใช้จ่ายตามความต้องการ อัศวินถ้วยใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อหาความสุข ในเมื่อราชินีไม้มีเงินไหลเข้ามา เรื่อยๆ สถานการณ์การเงินก็ใช้เงินแบบเรื่อยๆหาความสุขไม่ได้อะไรมากเพราะว่าอัศวินไม้ อัศวินถือถ้วย ขี่ม้า ม้าย่อง ม้าค่อยๆเดิน เห็นไหม เพราะฉะนั้นการเงินก็ไม่ได้หวือหวาอะไรค่อยๆใช้เงินซื้อหาความสุขตามอัตภาพ ถึงเวลาก็นี่แหละไปเก็บดอกเบี้ยถึงเวลาก็ไปเก็บเงิน อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นสถานการณ์การเงินโอ้ยชิลมากสบายๆแล้ว แต่ถ้าใครที่ลำบากอยู่คุณก็ลำบากไม่มาก ถึงถ้าคนที่ลำบากอยู่บอกโอ้ยลำบากมากลำบากแสนเข็ญก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในเรื่องของการเงินถ้าคุณอยากมีการเงินที่สุขสบายคุณก็ต้องปรับเปลี่ยนชีวิต วางแผนรูปแบบว่าคุณเองอยากจะมีสถานะการเงินเป็นแบบไหน เราก็ต้องสร้างต้องจัดหาต้องวางแผนและทำด้วยตัวเองแต่ราชินีไม้เชื่อได้เถอะว่าราศีพิจิกแหละเป็นคนที่มีความสามารถ ใช้ความรู้ความสามารถในการทำเพราะนั้นไม่ค่อยได้เป็นห่วงกับชาวราศีพิจิกเท่าไหร่นักในเรื่องของการเงินนะ ถือว่าดีมีความสุขดีอยู่ โอเคแหละเรามาดูแนวโน้มการเงินเป็นอย่างไร ในเมื่อตัวคุณ ก็โอเคนะจัดการได้สถานการณ์ก็ไปเรื่อยๆสบายๆมีความสุขดีอยู่ แนวโน้มการเงินล่ะ มันจะเป็นยังไง ราชาดาบ แนวโน้มการเงินราชาดาบ มีเรื่องนะต้องบอกว่ามีเรื่องนะแนวโน้มในอนาคตอาจจะต้อง ต่อยอด ทำโปรเจกต์เห็นไหมราชินีไม่หยุดนิ่งนะ มีโครงการ ต้องใช้เงิน ต้องใช้เงินทำอะไรล่ะก็ต่อยอดธุรกิจราชาดาบจะเป็นอะไรได้ กำลังตัดสินใจอยู่คิดอยู่มีนโยบายว่าจะทำอะไรเพิ่ม บางคนบางท่านจะไปทำรีสอร์ทเพิ่มสักที่หนึ่ง บางคนบางท่านจะขยายสาขาเห็นไหมราชาดาบมีโปรเจกต์ใหญ่ เพราะอะไรเพราะราชินีไม้ สรรหา <laughs> ต้องบอกว่าสรรหาก็เธอไม่หยุดนิ่งเพราะเป็นคนทำงาน เงินมีแล้วก็ทำงานก็คิดไปเรื่อยคนเอานึกถึงนะ ราศีพิจิกนะนักเรียนนักศึกษาฟังนะนึกถึงคนที่มีเงินเยอะๆ คุณจะให้เขานอนอยู่เฉยๆแล้ว เขาก็ต้องนอนคิดว่าสำหรับคนที่มีเงินอยู่ในบัญชีแบบเยอะๆมากเยอะแล้วจน มีความมั่นคงทางการเงินแล้วว่า สิ่งที่คุณทำจะทำอะไร ฝันว่าอยากจะทำแบบนั้น ฝันว่าทำแบบนี้อยากจะมีร้านกาแฟสักที่หนึ่งอยากจะมีรีสอร์ทของตัวเองอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่ใช่ไหมนี่แหละอารมณ์เหมือนกันมันคงไม่ได้อยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วมันน่าเบื่อ ต้องหาอะไรทำนะ แนวโน้มการเงินในอนาคตมีโครงการที่จะจ่ายเงินแน่นอน เตรียมไว้เลย อยากจะทำอะไรล่ะฝันอยากทำอะไร แต่คนโครงการใหญ่นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เคยได้ยินไหมคำว่าเงินต่อเงิน นี่แหละราศีพิจิก ดวงของคุณ มีเงินไม่พอมันจะมีเงินเข้ามาอีกโอ้โหเงินทรัพย์เงินซ้อน ใช่ไหมเป็นชีวิตที่น่าอิจฉา โอเคละแนวโน้มการเงิน มีโปรเจกต์ ที่จะทำเพื่อต่อยอดทางการเงิน ราชาดาบ โอเคนะ มีรายจ่ายก็จริงใช่มีรายจ่าย แต่รายจ่ายนั้นอ่ะมันนำมาซึ่งกำไรดอกเบี้ย เงินในอนาคตใช่ไหมมันเป็นเงินลงทุนไงมันก็ต้องธรรมดาแหละลงทุนแต่ลงทุนก็หวังผลกำไรเพราะราชินีไม้เธอ รู้จักวางแผนรู้จักจัดการเป็นอย่างดีไง โอเคนะ ใบที่สี่ สิ่งที่ควรทำเพื่อให้เงินมีมากขึ้นโอ้โห จะมีเงินเยอะไปไหนชาวราศีพิจิก ราชาถ้วย นั่งอยู่กับบ้าน <laughs> นั่งอยู่กับบ้าน นะราชาถ้วยคอยดูผลงานคอยดูสิ่งที่ทำไว้มันงอกเงยขึ้นมา ราชาถ้วยคือทำอะไรก็แล้วแต่มีความรอบคอบในการใช้เงินในการหาเงินในการเก็บเงิน โอเคละ ใบที่สี่สิ่งที่ควรทำ เพื่อให้เงินมันเพิ่มขึ้นมันงอกเงยขึ้นมา ก็ต้องใช้ความคิดใช้ไอเดียใช้ความสร้างสรรค์ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละ คุณมีเงินเยอะๆคุณจะอยู่เฉยๆเหรอ คุณก็อยากจะทำนู่นทำนี่สิ่งที่คุณทำมันก็ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์มีผลตอบรับมีผลตอบแทนในอนาคตทั้งนั้นเพราะฉะนั้น เมื่อราชาดาบลงทุนราชาถ้วย ก็คอยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ มันเป็นความรู้สึกดีอ่ะดีที่ไหนลงทุนดีที่ไหนทำ คอยคิดทำโครงการต่างๆแต่ส่วนใหญ่จะหมดไปกับพวกการทำที่พักรีสอร์ทที่พักผ่อนหย่อนใจอย่างนั้นมากกว่า เนาะ ทีนี้เรามารู้แล้วสิ่งที่ควรทำแล้วก็นั่งเฉยๆคอยดูเม็ดเงินมันขึ้นมาใช่ไหมเคยดูดอกเบี้ยขึ้นมาไหม บางคนบางท่าน ไพ่ราชาดาบกับราชาถ้วย สองใบเนี้ยมันคือการลงทุน ที่เกี่ยวข้องกับอสังหา เกี่ยวกับบ้านพักเกี่ยวกับรีสอร์ทเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเกี่ยวกับสถาน บันเทิงพักผ่อนหย่อนใจ นะจากที่เคยเปิดเจอมานะคนเหล่านั้นอ่ะเขาก็จะได้ไพ่ประมาณนี้แหละลงทุนในเรื่องของความ สะดวกสบายลงทุนในเรื่องของความพึงพอใจ มา ต่อไปเรามาดูใบที่5กัน สิ่งที่ไม่ควรทำสิ่งที่ไม่ควรทำของราชินี ไม่ใช่เด็กของราศีพิจิก สิ่งที่ควรทำ สิ่งที่ไม่ควรนะใบที่5คือสิ่งที่ไม่ควรทำละทิ้งเลิกทำ ราชินีเหรียญอย่ามัวแต่เก็บเงินเลยอย่ามัวแต่เสียดายเลยเอาเงินไปลงทุน ไพ่บอกงี้เลย ก็ไม่ควรทำก็คือว่าอย่างที่บอกเงินต่อเงินไง ถ้าคุณมัวแต่เก็บเงินคุณมัวแต่หวงเงินน่ะ เงินมันก็ไม่ต่อยอดใช่ปะล่ะราชินีเหรียญ ลงทุนภายใต้ข้อจำกัด สิ่งที่ไม่ควรทำคืออะไร ลงทุนภายใต้ ข้อจำกัด คือถ้าไปลงทุนในถ้าคุณดูแล้วว่าการลงทุนนั้นมันได้ผลประโยชน์ที่ไม่เต็มที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยคุณก็อย่าทำไงแค่นั้นแหละง่ายๆสั้นๆเลย ใช่ไหม ราชินีเหรียญจะไม่ลงทุน ในสิ่งที่มันไม่ก่อประโยชน์นี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วเลิกทำ ไพ่ค่อนข้างจะมาไล่เรียงกันเลยนะตามลำดับ เพราะฉะนั้นใบที่สี่ เรามาดูใบที่สี่นิดหนึ่ง ใบที่สี่คือสิ่งที่ควรทำให้เงินมาพอกพูนก็คือ นั่งรอดูความสำเร็จใช่ไหมไปลงทุนกับความบันเทิงความพักผ่อนความหย่อนใจ เกี่ยวข้องกับความรู้สึกและอารมณ์ที่มันพิเศษ ใช่ป่ะเอาเงินไปทำกับธุรกิจพวกนี้ เกี่ยวกับราชาถ้วยพวกนี้มันก็จะมีเงินเพิ่มพูนขึ้นมาใช่ป่ะสถานที่ที่ทำให้คนรู้สึกพักผ่อนหย่อนใจราชาถ้วยอาจจะมองถ้าเป็นสมัยก่อนนะ เขาจะไปลงทุนในเรื่องของคาเฟ่ ใช่ป่ะไปกินไปดื่มไป entertain สถานที่พวกนี้แต่ถ้าเป็นสมัยเนี้ยก็อาจจะเป็นบ้านพักสไตล์เกษตรบ้านพักดีๆสถานที่ริมน้ำรีสอร์ท สถานบันเทิงที่เกี่ยวข้องกับการ บำบัด รักษา สถานที่บำบัดรักษาเกี่ยวกับพวกอโรมาสปาถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นร้านตัดผมแบบหรูๆ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือทำเล็บสปาเท้าร้านเสริมสวยไฮโซอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าแบบว่าโอ้ยเอาคุยกันแบบบ้านๆเลย อะไรก็ได้ที่ทำรู้สึกดีอะ นั่งเก้าอี้ตัวนี้แล้วรู้สึกดีอะ นั่นแหละธุรกิจที่ตรงนั้นที่ทำแล้วได้เงินมีเงินพูดพูแล้ว คุณลองจำลอง ขึ้นมาว่า ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการที่คนมานั่งแล้วทำให้เขารู้สึกดี ลองดูมันมีหลายธุรกิจเลยนะ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้นั่งกินกาแฟก็ได้แล้วรู้สึกดี ใช่ปะสถานที่โอ้ติดแม่น้ำนั่งกินข้าวนั่งกินเหล้านั่งกินกาแฟนั่งกินนู่นกินนี่นั่งตัดผมโอ้มันมีการธุรกิจที่เกี่ยวกับการนั่งแล้วรู้สึกดีเยอะแยะ เราก็ต้องไปดูใช่ไหมแต่สิ่งที่ไม่ควรทำคืออย่าไปลงทุนกับสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์ อะไรที่ดูไม่คุ้มค่าเลิกทำ เห็นไหม อีกอย่างหนึ่งไพ่นี้อาจจะบอกว่าเวลาจะทำอะไรแล้วก็ให้คำนึงถึงรายจ่ายเพราะว่าราชินีไม้อะ เขาคิดละเอียดรอบคอบเพราะฉะนั้นเวลาจะจ่ายอะไรอ่ะมันก็ต้องละเอียดละออรอบคอบด้วยไม่ได้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรือจ่ายแบบไม่คิดชีวิต จ่ายเขาก็จะไม่จ่ายเงินตามอารมณ์จะไม่ใช้เงินตามอารมณ์เห็นไหม มานี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำนะต่อไปคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ คำแนะนำบอกว่าไง เห็นไหม อย่าตัดสินใจทำเรื่องใดโดยที่คุณไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน สองดาบ สถานะการเงินถูกปิดกั้นแสดงว่าคุณไม่ควรไปลงทุนกับสิ่งที่คุณไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจ เห็นปะไพ่บอกมาเพราะว่าราชินีไม้ละเอียดละออในการทำงานเห็นไหมไพ่ก็ขึ้นมาสองใบเลยไม่ควรทำคืออย่าไปใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะ ถ้าคุณจะทำอะไรคุณควรมีข้อมูลที่ชัดเจนก่อนนะ ไพ่ก็ออกมาแนวนี้ราศีพิจิกไม่ทำอยู่แล้วอะไรที่ลงทุนแล้วไม่คุ้มค่าขนมที่ทำมาแล้วไม่มีคนกินเขาก็ไม่ทำหรอกใช่ไหมเขาก็ต้องทำตามออเดอร์ลูกค้ามาสั่งแล้วถึงจะทำใช่ไหมทำมาปุ๊บขายหมดได้กำไรกำไรไม่ของไม่เหลือทิ้งอย่างนี้เป็นต้นได้ ใช่ป่ะสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกพึงพอใจรู้สึกดี ควบคุมราคาได้ควบคุมการใช้จ่ายได้จะไม่ลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดไม่มีข้อมูลไม่ชัดเจนเห็นไหม เพราะฉะนั้นราศีพิจิกการเงินถือว่าดี ดีในลักษณะของดีมากๆถ้า คนที่เคยลำบากมาแล้วตอนนี้นับต่อจากนี้ไปราศีพิจิกคุณจะเข้าสู่วัฏจักร ของความรวย บอกได้เลยว่ากำลังจะเข้าสู่วัฏจักรของความรวยคนรวยก็ทำงานกันยังไงคุณก็จะเข้าใจแล้วแหละว่าอ๋อคนมีเงินเขาเป็นอย่างนี้นะ การใช้เงินต่อเงินเป็นยังไงการได้เงินมาจากการขายความสุขมันเป็นยังไง มูลค่าของเงิน จากความพึงพอใจมันวัดค่าไม่ได้ คนยินดีที่จะจ่ายถ้ามันทำให้รู้สึกดี แพงมากก็ดีมาก ใช่ไหม ทำให้ประทับใจมากคนแทบจะเทเงินให้เลยขอให้มันดีจริงแต่ขอให้มันประทับใจจริงจะมีเท่าไหร่ก็จ่ายให้หมด ลองดูนะครับราศีพิจิกลองจับทางลองดูธุรกิจนี้ผมว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ย ทุกคนระดับชั้นสามารถทำได้เอาไปประยุกต์ใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนรวยเสมอไปคนระดับทั่วๆไปแบบเราๆนี่แหละ อะไรก็ได้ธุรกิจที่ทำให้คนรู้สึกดีรู้สึกสบายใจรู้สึกพอใจ คุณทำได้คุณก็ได้เงิน ผมยกตัวอย่างเช่นขนม คุณมีฝีมือในการทำขนม คุณก็ทำขนมในรูปแบบที่ ลูกค้าพึงพอใจ มีเท่าไหร่ก็ขายหมดใช่ปะ ขนมยังไม่ทันได้ออกจากบ้านเลยแค่เปิดแก๊ส ลูกค้าก็มาเต็มหน้าบ้านรู้แล้วว่าเดี๋ยวทำขนมลูกค้าจองออเดอร์เต็มแล้ว ยังไม่ทันออกจากบ้านเลยขนมหมดแล้วของหมดแล้ว ใช่ไหมนี่คือยอดฝีมือจริงๆราชินีไม้ไง เก่งจริงๆทำได้จริงๆเห็นไหมมันต้องอยู่ในแนวที่คุณถนัดด้วยแหละ ถึงจะทำได้ใช่ไหมนี่คือเราแบบพื้นๆเลยนะเคยเห็นไหมล่ะทำร้านข้าวแกง ยังเข็นไปไม่ถึงจุดขายเลย ของก็แทบจะหมดแล้ว นี่คือของอร่อยจริงๆมันพิเศษจริงๆมันดีเลิศจริงๆราชาถ้วยตำแหน่งนี้ สิ่งที่คุณควรทำ คือสร้างความประทับใจ ของดี ของเลิศอาหารอร่อย แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมด ใช่ป่ะ ผมขอยกตัวอย่างนิดหนึ่งนะราชาดาบราชาถ้วยสองใบเนี้ยเคยเปิดให้เพื่อนมาปรึกษาทำอาชีพอะไรดี คุยกันไปคุยกันมาทำไก่ย่าง ทุกวันนี้เลยจับธุรกิจไก่ย่างไม่ปล่อยมือเพราะว่ามันได้กำไรดี เป็นหลักแสนต่อเดือน ไก่ย่างนุ่มๆฉ่ำๆหอมๆหนังกรอบๆเนื้อนุ่มๆใครมั่งไม่อยากกิน ใช่ปะ คนก็อยากกินทั้งนั้นแหละ ขอให้มันดีจริงเถอะทำให้มันอร่อยจริงเถอะ คนพร้อมที่จะจ่าย ผมเองยังพร้อมที่จะจ่ายเลยถ้าเกิด มันดีมันอร่อยมันคุ้มค่ากับที่เราจ่ายแต่ไม่ใช่ซื้อแล้วมาไว้แห้งเหนียว ไม่อร่อยเลยเขาก็ซื้อคุณครั้งเดียวแล้วคุณก็เลิก ใช่ไหมเป็นกันทุกคนใช่ไหมล่ะแบบเนี้ยใครๆก็รู้กันไม่ต้องให้ไพ่ดูหรอกตัวเราเองเราก็รู้ใช่ไหม ขอให้มีคนขายมาดีๆเถอะ มีเท่าไหร่เราก็จ่าย ถึงไม่มีก็ต้องหามาจ่ายเพราะอยากกินอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือราชาถ้วยสนองความต้องการสนองความอยากสนองความพึงพอใจแล้วคุณก็จะได้เงิน จากเขา เรียกราคาเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าคุณจับจุดตรงนี้ได้ราศีพิจิกนะคุณรวยมากๆเลย โอเคนะครับฝากไว้แค่นี้นะครับกับชาวราศีพิจิกนะใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับหรือผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ